สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ สยบอาถรรพ์รัก เจ็ด ปี จุดเริ่มต้นพบรักเวียร์เบลล่ามาจากหนังเรื่องนี้ จุดเริ่มต้นเวียร์กับเบลล่าสำหรับคู่รักในวงการบันเทิงที่เป็นขวัญใจแฟนๆ ที่ทำให้ตั้งคำถามว่าเมื่อไรจะมีข่าวดีกันสักที กับคู่รักข้ามช่องที่สร้างความฮือฮาให้แฟนคลับเป็นอย่างมากสำหรับคู่ของพระเอกวิกเจ็ดสี เวียร์ ศุกลวัฒน์กับนางเอกเบอร์ต้นของช่องสาม เบลล่าราณีค่ะ ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ยังเป็นรักเงียบๆที่ไม่เปิดตัวและไม่ได้ออกสื่อสักเท่าไหร่ แต่เมื่อทุกอย่างลงตัวในช่วงเวลาที่เหมาะสม ทั้งคู่ก็ได้เปิดตัวเป็นอย่างทางการค่ะ และหนุ่มเวียร์ก็เป็นหนุ่มที่รักสาวเบลล่าอย่างมากๆ ทำหน้าที่เป็นช่างภาพส่วนตัวให้สาวเบล ทุกทริปที่ไปด้วยกัน ซึ่งเป็นแฟนคลับเบอร์หนึ่งที่คอยกดไลค์และคอมเมนต์คนแรก เมื่อถึงวันที่สำคัญสำคัญก็มักจะมีโมเมนต์สวีทหวานด้วยกันเสมอ และเมื่อมีโอกาสก็จะให้ของขวัญจากจุดเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าทั้งคู่ได้มีโอกาสได้เล่นหนังด้วยกัน จนทำให้ตอนนี้ก็ผ่านไประยะเวลา เก้า ปีแล้ว ที่ความรักของทั้งคู่เวียร์ ศุกลวัฒน์และสาวเบลล่าก็ยังจับมือกันไม่ปล่อย มีกำแพงรักที่มั่นคงมากๆ เรียกได้ว่าแม้จะต่างค่าย แต่รักของคู่นี้ก็ไม่เปลี่ยนใจแน่นอนค่ะเรียกได้ว่าสยบคำว่า เจ็ด ปีกันเลยทีเดียว นอกจากที่สวีทหวานด้วยกันแล้ว ทั้งคู่ยังเป็นสายบุญกันอีกด้วยค่ะ จากการทำของทั้งคู่ยิ่งทำให้มีแฟนคลับขอเข้ามายกป้ายไฟกันอีกจำนวนมาก และอยากให้วันที่ทั้งคู่เข้าประตูสู่วิวาห์กันด้วยค่ะ ก็สมแล้วที่เป็นดาราคู่รักอันดับหนึ่งขวัญใจแฟนๆ และด้วยสถานการณ์ในบ้านเราตอนนี้ที่ทำให้ไม่ค่อยเจอกันสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่อาจทำอะไรคู่นี้ได้โดยสาวเบลล่าราณีและพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ เพราะทั้งคู่ต่างส่องตามคอมเมนต์กันอยู่บ่อยๆ และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาการได้คบกันกับสาวเบลล่าทำให้เจ้าตัวมีแต่รอยยิ้ม เพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรกันเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจะมีนิสัยต่างกันมาก แต่นั่นก็ไม่ใช่วิธีการขวางรักของทั้งสองคนได้ เราไปรับชมภาพความน่ารักของทั้งคู่กันเลยดีกว่าค่ะ ว่าตลอดระยะเวลากว่า เก้า ปีที่คบกันมาจะหวานขนาดไหน ไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณ อินสตาแกรม เบลล่าแคมเปญและเวียหนึ่งเก้า และแหล่งข่าวจากสยามสตรีทค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ